นี่ครับตอนซ้อนหลายพี่น้องมื้อนี้ ดกคักอีหลีเด้อครับบ่ได้เว้าเล่นครับพี่น้อง ส้มเขียวหวานดกโพดดกโพ ดกจนติดดินนะครับพี่น้อง ขนาดว่าบ่ได้ฉีดยานะครับพี่น้องนี่ ไม่ได้ฉีดยาดกติดดินเลย อ้าบ้านเฮาเฮ็ดได้จังซี่คือสิดีผมว่าพุ่นครับพี่น้องเบิ่ง ตอนซ้อนหลายมีอยู่นี่สิบกว่าต้นครับพี่น้องคือกันเบิดซุต้นดกแบบนี้ล่ะ จะมีหยังกันน้อยในต้นบักสมนี่เนาะ
เอาเอาแล้วไป
อ้า
เฮ็ดงานเฮ็ดงานเนาะ
ว เฮ็ดงานบ่ แม่นอยู่บ่เฮ็ดงานอย่างเนี้ยคือจุ่มกันอยู่จังซี่ เออ เฮ็ดงานวันพี่น้องแต่ว่าฟังเสียงคนจุ่มกันอยู่ในต้นบักสมนะครับพี่น้องนี่นะครับส้มเขียวหวานเนี่ย พ่นพี่น้อง โพดโพดกคักดกแนวดกติดดินพี่น้องแต่ละต้น สมซื้อแต่ว่าก็บ่ได้จงไว้หลายนะครับพี่น้องจงไว้สิบกว่าต้นครับแถวพุ่นน่ะเบ้าก่อย <laughs> เฮ็ดงานอย่างนั้นวัดงานเก็บบักสมบ่นี่คือเบ้าก่อยนี่ไหม นี่ครับพี่น้อง ส้มเขียวหวานแต่ว่าก็ยังทันได้หวานครับช่วงนี้ ดกติดพื้นเลยนะครับพี่น้องนี่ ยาก็บ่ได้ฉีดครับ ปล่อยแบบธรรมชาตินี่ครับพี่น้องดกติดพื้นเลยติดดินเลย ก็น่าจะอีกประมาณเดือน เดือนหนึ่งจะพอดีเนาะเบาก่อยสิเสียบอีกเดือนหนึ่ง ช่วงนี้บ่ปานใดพี่น้อง อันนี้ก็คือว่าเก็บไปกินพี่น้องเก็บไปกิน เดี๋ยวจะพาชมจักหน่อยครับส้มเขียวหวาน เนี่ยครับ จักหน่อยหัวหน้าผมเห็นนี่คอมเมนต์มาแล้วครับพี่น้องบัด เออบ่เฮ็ดงานมาเก็บแตะบักสมมันหัวหน้าผมเห็นคอมเมนต์แท้ <laughs> นี่ครับพี่น้องพากันมาเฮ็ดงานอยู่ป่าบักสมมื้อนี้นะครับ
ปลาม่วงปลาม่วง
โอ้ยป่าบักม่วงจังไหนมีต้นบักสมเป็นตัวพี่ตัวน้อง นี่ครับเหลืออยู่ร่องเดียวนี่ละต้นบักสมแต่ก่อนจะเป็นป่าบักสมครับอยู่เนี่ยนี่ครับ แต่ก่อนเป็นป่าส้มครับพี่น้องแต่ว่าบัดนี้เพิ่นกะคือว่าโละทิ้งมาปลูกบักม่วงใกล้ๆก็ว่าได้กำไรดีกว่าครับพี่น้องบักม่วง ได้กำไรดีกว่านะครับนี่ครับตอนซ้อนหลายพี่น้องมื้อนี้ ดกคักอีหลีเด้อครับบ่ได้เว้าเล่นครับพี่น้อง ส้มเขียวหวานดกโพดดกโพ ดกจนติดดินนะครับพี่น้อง ขนาดว่าบ่ได้ฉีดยานะครับพี่น้องนี่ ไม่ได้ฉีดยาดกติดดินเลย อ้าบ้านเฮาเฮ็ดได้จังซี่คือสิดีผมว่าพุ่นครับพี่น้องเบิ่ง ต้นซ้อนหลายมีอยู่นี่สิบกว่าต้นครับพี่น้องคือกันเบิดซุต้นดกแบบนี้ล่ะ นี่ครับ คือกันเบิดซุต้น
ไปรอปลาไต่หรือปลาหนึ่งก้อนนี่
ปลานี่ล่ะเฮ็ดปลานี่ล่ะ บ่แล้วย่างสองปลาอยู่บ่ คือย่างปลาเดียว นี่ครับแต่ก่อนจะเป็นปลาสมเบิดครับอยู่นี่ปลาบักสมเบิดประมาณยี่สิบไร่พี่น้อง จะเป็นปลาบักสมเขียวหวานแบบนี้ครับพี่น้องประมาณยี่สิบไร่ แล้ววันนี้เพิ่นก็เลยโละออกพี่น้องมาปลูกม่วงใกล้ๆก็ว่าบักม่วงมัน บักม่วงมันได้ราคากว่านะครับพี่น้องเพิ่นก็เลยปลูกบักม่วงได้กำไรดีกว่า แต่บักสมนี่ก็จงไว้สิบกว่าต้นแค่ให้คนในคีบุตรนะครับ ให้คนในคีบุตรให้พนักงานนี่ครับพี่น้องเพราะได้มาเก็บกิน พอได้มาเก็บกิน เป็นยังไงบ้าวน้องแซ่บบ่ พี่น้องโพดโพดลูกคักกิหลีนะครับบ่ได้เว้าเล่นเป็นตอนซ้อนแฮง ขนาดบ่ได้แต่งบ่ได้ดูแลนะครับพี่น้องบ่ได้ดูแลคือว่าให้น้ำ ให้น้ำก็ให้แบบต้นบักม่วงครับให้ปุ๋ยก็ให้แบบต้นบักม่วงครับเพราะว่าใส่ ใส่ระบบน้ำตัวเดียวกันครับพี่น้องกับต้นบักม่วง ครับ ดกติดดินพี่น้อง เป็นตอนซ้อนหลายมาซิมกันครับพี่น้องผู้ใดก็ได้พุ่น ดกจนติดดินครับ หลายคักหลายเนี่ย เดี๋ยวพาชมหลายๆต้นครับพี่น้อง นี่ครับ อ่าสวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับสวัสดีปีใหม่คือเอาเหรอครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดแล้วครับพี่น้อง ก็ขอให้พี่ๆน้องๆนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงคือเอาครับพี่น้องบ่เจ็บบ่จน นะครับพี่น้อง บ่ป่วยครับพี่น้องขอให้แข็งแรงสุขุสุขคนนะครับเป็น เอฟ ซี น้อยโคกกลางไปโดนๆครับพี่น้อง จะได้ชมเอียงแปลกๆไปน้ำกันหลายๆอย่าง นะครับพี่น้องเรื่อยๆครับประมาณนี้ครับ ขอให้พี่ๆน้องๆลำๆรวยๆคือเก่าแหละครับพี่น้องสำหรับปีใหม่นี้ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาครับพี่น้อง เข้ามาในชีวิต คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นครับพี่น้องขอให้ได้สมปังดังปรารถนาครับพี่น้องนี่ครับ สุขุสุคนครับพี่น้องแล้วก็ตลอดปีตลอดไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เอาเป็นไดเบ้าหนองเห็นแตะเปียกแซ่บบ่นี่
แซ่บบานแล้ว
แซ่บหวานแล้วที่เบ้าหนองว่าเริ่มหวานแล้ว <laughs> เศร้าเมื่อยจังหน่อยพี่น้องเห็นงานก็ ยังที่แหละครับมือสำบายก็สำบายมือลำบากก็ลำบาก ว่าบ่ได้ครับเป็นลูกน้องเพิ่น มาแล้วก็ต้องสู้ๆคือเอาครับพี่น้อง แต่ซุ่มเขาเจ้าหนีสงครามเขาเจ้าลำบากก็หนีครับพี่น้อง อันอยู่เขตผมนี่ถือว่าดีพี่น้อง ถือว่าดีนะครับ คือว่าปลอดภัยดีเห็นงานปกติโอ้ยพี่น้องไอ้เห็นแล้วจังอ่อนซ้อนไหล อะไรเนี่ยอยู่บ้านเขามีจักต้นสองต้นนี่ก็พอแล้วเนี่ยกินบ่หวาดบ่ไหวแล้วครับพี่น้อง ต้นหนึ่งนี่ผมว่าบ่ต่ำกว่าสามร้อยโลมั้งนี่ขันปันเนี่ยน่าจะได้อยู่สามร้อยโล กับบ่หลายต้นปานใดครับพี่น้องนี่เนี่ยสิบกว่าต้น นี่ครับ แม่นมาแล้วผมก็จำบ่ได้พี่น้องว่าเป็นสิบกว่าต้นว่าผิด <laughs> นี่ครับ ยี่สิบกว่าต้นครับพี่น้องยี่สิบกว่าต้นว่าผิดว่าผิดตั้งเริ่มแรกครับพี่น้องขอโทษขออภัยหลายครับ ยี่สิบกว่าต้นนะครับแถวนี้ครับพี่น้อง บ่แม่นสิบกว่าต้น นี่ครับดกๆพี่น้องตอนซ้อนแห้งดกคักดกเนี่ย ส้มเขียวหวานครับพี่น้อง ส้มยังก็ส้มแมงกะ แมงกะยังก็ไอ้ ผู้ป๊อบ เขาเอิ้นส้มหยังเนี่ย แมงกะลินบ่ ส้มเขียวหวานนั่นครูป๊อบว่าแต่ว่าคนไทยหรือว่าเพิ่นบอกคนไทยหัวหน้าเพิ่นจะบอกว่าส้มโอกนะครับพี่น้องบักโอกนะครับเพิ่นสึก เพิ่นว่าบักโอกนะครับแต่ภาษาอีหลีเพิ่นนี่น่าจะเป็น ส้มแมงกะลินอย่างประมาณนี้แหละครับพี่น้อง นี่ครับ ดกๆคือเก่าแหละครับพี่น้อง ดกดกทุกต้นพันธุ์นี่ล่ะพันธุ์เดียวกันนี่ล่ะ นี่ครับ คลิปนี้ก็จะบ่ยาวปานใดครับพี่น้องจะพามาชมบรรยากาศจักหน่อยสวนส้ม กับสวนบักม่วงติดกันคือเก่าล่ะครับพี่น้องเวลามีเวลาว่างก็มาทักทายพี่ๆน้องๆพอได้ พอได้คิดฮอดคิดถึงกันครับพี่น้องมีหยังดีๆก็เอามาฝากกันครับพี่น้อง ครูป๊อบมาซิมให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยครูป๊อบเนี่ย มา มาซิมเบิ่งดู นี่ครับเพิ่นก็จะยังในหวานบันไดพี่น้องนี่ยังในหวานบันได มันจะเป็นช่วงที่ว่า แล้วอีกประมาณครึ่งเดือนครับพี่น้องครึ่งเดือนหรือประมาณเกือบเดือนเพิ่นจะหวานเต็มที่ครับ เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นใน คล้ายๆกับว่าเป็นเป็นช่วงที่ว่ากำลังสุกครับพี่น้องถ้าบ้านเฮาก็จะว่า หมักม่วงก็เอิ้นก้นซ้อนนะครับพี่น้องกำลังเพิ่มๆประมาณนี้ครับ นี่ครับ มีทุกต้นดกทุกต้นครับพี่น้องขนาดไม่ได้ฉีดยานะครับพี่น้องเนี่ย ไม่ได้ฉีดยาไม่ได้ผสมเกสรนะครับสมนี่ปล่อยไว้ธรรมชาติเลย ซิมดูครูป๊อบมาซิมเห็นแล้วเนี่ย โอ้ยจักหน่วยเนี่ยมาซิมให้พี่น้องมึงดูหน่วยนี่หวานนี่เนี่ย โอ้ปกล้าพี่น้องครูป๊อบว่าญาติน้องเสียกินสองหน่วยแล้วครับ <laughs> เอาเบ้าน้องเบ้าน้องซิม ซิมแล้วผู้ใดก็ซิมแล้วบ่กล้าพี่น้อง <laughs> นี่ครับ ตะไคร่นี่ก็ปลูกไว้พี่น้องผมปลูกไว้ในร่องส้มนี่แหละ แต่จะสองปีที่แล้วครับพี่น้อง สองปีที่แล้วนะครับปลูกไว้ก็พอได้กินพี่น้องพอได้เก็บกินพอได้ให้ พี่ให้น้องเขากิน ให้รุ่น รุ่นหลังๆเพิ่นพอได้กินปลูกไว้ ตอนที่ผมปลูกก็พอดีได้เก็บกินปีนึงพี่น้อง ตอนนี้ก็สามปีแล้วครับนี่ตะไคร่นี่ก็เบายุ่ยครับพี่น้องมาปลูกน้ำกันก็เบายุ่ยได้นี่ นี่ครับตะไคร่นี่ สองคนกับเบายุ้ยครับมาปลูกไว้ มาเห็นงานอยู่ปากม่วงพอดีพี่น้องก็เลยได้มาปลูก ขอหัวหน้า ว่ามาปลูกตรงนี้ได้บ่เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ เพิ่นบ่ได้เฮ็ดพื้นที่นี่บ่ได้เฮ็ดหยังนะครับพี่น้องแล้วก็จะมีสายยางของต้นมะส้มครับพี่น้องอาศัยที่ว่าหดน้ำนะครับ น้ำก็บ่ต้องหด ก็เหลือเนี่ยครับร่องรอยเพราะว่ารุ่นน้องเพิ่นบ่ได้ปลูกเพิ่มครับพี่น้อง รุ่นน้องบ่ได้ปลูกเพิ่มมีแต่มีแต่เอาไปกินนะประมาณนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวผมก็จะค่อยขยายไหมครับพี่น้องมีเวลา นี่ครับเบาน้องการทำงานก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องนี่ มื้อนี้ก็จะเฮ็ดงานแบบนี้ย่างทุกป่าครับพี่น้องปากม่วง อันนี้เอิ้นต้นหยังเนี่ยเบ้าน้อง บ่รู้หั่นเบ้าน้องว่า น้ำจะว่าบาปพี่น้องเนี่ยน้ำเนี่ย น้ำโค้งน้ำแบบว่าปักเก็บปวดแห้งนี่ต้นนี่ เห็นผู้ใดเอิ้นดอกกุหลาบป่าเนาะนี่ต้นนี้ไหม
เอากดลามปาก
กุหลาบป่าล่ะนี่เขาเจ้าเอิ้นกันเนี่ยต้นนี่ น้ำไหลพี่น้องนี่แหละก็จะเฮ็ดแบบนี้ครับมันนี่งานยางน้ำต้นหมกม่วงน้ำร่องสมครับ เป็นต้นโพหรือว่าต้นหม่อนครับพี่น้อง ต้นที่ว่าว่าเป็นต้นไม้ที่เขาปลูกนะครับก็จะจะดึงออกแบบนี้แหละพี่น้องนี่ คือว่าขุดหากใส่อีปิกครับพี่น้องอีปิกขุดหากขุดเงาเพิ่นออกให้เพิ่นตาย พวกนี้ก็จะมีทุกปีครับพี่น้องเฮ็ดทุกปีก็มีทุกปีฮอดรอบปีก็มาเฮ็ดแบบนี้นะครับ เพราะว่านกครับพี่น้อง นกเพิ่นไปกินมาแล้วก็ มาปล่อยไว้ก็จะเกิดแบบนี้ครับพี่น้องนี่ครับ ตะไคร่ตัวนี้เกือบเบิดแล้วต้นนี้เนาะนี่ นี่ครับพี่น้องปลูกไว้หลายเด้อครับแต่ว่าแบบว่า เพิ่นเอาไปกินแต่เพิ่นบ่ได้ปลูกเพิ่มมันก็จะเป็นแบบนี้ครับพี่น้อง ก็รอให้เบิดหนาวกันครับพี่น้องรอให้เบิดหนาวกัน เพราะว่ากันปลูกจังนี้ก็จะติดยากจังหน่อย อากาศหนาวอีกประมาณเดือนกว่าๆเกือบสองเดือนผมก็จะ ค่อยมาปลูกใหม่ครับพี่น้อง นี่ครับ ค่อยมาปลูกใหม่ เพราะว่าปลูกช่วงหนาวๆเพิ่นก็บ่ติดนี่ครับพี่น้องต้นมะส้มดกทุกต้น ก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องมีร่องหนึ่งซ้ำนี่ครับต้นมะส้ม การเฮ็ดงานก็สิประมาณนี้ก็สิพากันย่างเลาะ เลาะในป่าม่วงในร่องหมกม่วงแบบนี้ครับพี่น้องเบิ่งถ้ามีต้นไม้ที่ว่าแปลกปลอมมาเฮาก็ขุดออกครับพี่น้อง นี่ครับ ก็บ่ยาวครับสำหรับคลิปนี้ก็จะบ่ได้ซิมให้พี่น้องเบิ่งครับพี่น้องนี่ครับ บ่ได้ซิมให้พี่น้องเบิ่งนะครับน้อยโคกกลางก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ พาชมบรรยากาศ จักหน่อยครับพี่น้องลาพี่ลาน้องไปก่อนเดี๋ยวก็จะได้ขออนุญาตเฮ็ดงานครับพี่น้อง ทำงานก่อนนะครับพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวค่อยมาติดตามรับชมกันไหมครับพี่น้องเดี๋ยวจะพามาซิมบัดเนี่ย ร้อยเพิ่นหวานกว่านี้ก่อนบอกผู้ใดซิมก็บ่กล้าซิมพี่น้อง คือว่าเอาไปเพิ่นก็เอาไปเพราะได้กินนะครับพี่น้องบ่กล้าเอาหลายเอาไว้ซิมเดี๋ยวมาซิมมาเก็บน้ำกันมันพี่น้อง เดี๋ยวจะพามาเก็บตอนที่ว่า ตอนที่ว่ามันพอเก็บแล้วเพิ่นให้เก็บให้เก็บได้กินได้แปลว่าแซ่บๆแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เก็บได้คือว่าเขาเก็บกินธรรมดาพี่น้องแต่ว่าเอาไปหลายก็ไปเสียถิ่มบ่แซ่บนะครับพี่น้อง เพิ่นจะออกรสสมจังหน่อยบ่แซ่บนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับยี่สิบก็ต้นครับพี่น้องสำหรับบักสมจงไว้คนในคิบุตรแล้วก็พนักงานกินครับพี่น้อง จะย้อนสอนเอ้ยย้อนแสงครับพี่น้องว่าผิดไปทางนี้ ย้อนแสงจังหน่อยนะครับนี่ครับ ดกเป็นตอนซ้อนเขาอีหลีเลยครับพี่น้องนี่ขนาดที่ว่าบ่ได้ฉีดยาบ่ได้หยังปล่อยแบบธรรมชาติเลยนะครับ บักสมงามแฮงพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ก็สิประมาณนี้ครับเดี๋ยวรอซิมรอ รอมาเก็บน้ำกันครับพี่น้องรอให้คือว่าเพิ่นหวานกว่านี้ก่อนนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้น้อยโคกกลางก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับน้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณนะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านครับพี่น้อง ที่เป็นกำลังใจมาให้โดยตลอดครับผม ครับสวัสดีครับคลิปหน้าพ้อกันไหมครับพี่ๆน้องครับ ตอนซ้อนไหลพี่น้องส้มเขียวหวาน ดกคักดกเนี่ย ดกแบบติดดินเลยนะครับพี่น้องนี่ครับ ดกติดดินเลย หลายๆครับพี่น้องหลายๆมาซิมกันครับบัด